และส่งต่อให้ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าสอตช.นะคะนำไปผลักดันขับเคลื่อนซึ่งก็ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานในการที่จะ ผลักดันและขับเคลื่อนนะคะ5ด้าน15มาตรการซึ่งดิฉันจะไม่ขอลงรายละเอียดนะคะเพราะว่าได้นำเสนอแล้วก็ คิดว่าอีกเป็นการปูพื้นฐานนะคะที่จะต้องผลักดันและขับเคลื่อนกันต่อไปแต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็มีเรื่องสำคัญนะคะที่รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการนะคะ เป็น ปัจจัยสำคัญนะคะที่จะทำให้ ค่าดัชนีการรับรู้การทุจริตนั้นเนี่ย ของประเทศไทยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ประเด็นแรกนะคะ คือการเกิดขึ้นของ Big Case นะคะที่มีต้นเหตุนะคะมาจาก เจ้าหน้าที่รัฐนะคะแล้วก็ไปมีผลกระทบกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือ ไปมีผลกับเรื่องเด็กเยาวชนนะคะถ้ายกตัวอย่างนะคะก็กรณีเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูนะที่เจ้าหน้าที่ภาครัฐนะคะได้กระทำแล้วก็ทำให้เด็กโรงเรียนอนุบาลนะคะเสียชีวิตเกือบจะ40คนซึ่งขณะนี้นั้นเนี่ยนะคะได้ เช็คข้อมูลจากแหล่งประเมินก็ปรากฏว่านัยยะลักษณะอย่างนี้นะเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็ถือว่ามี เด็กนะคะ เสียชีวิตมากที่สุดในโลกณปัจจุบันนะคะหรือว่ากรณีเรื่องของการยิงกราดที่โคราชนะคะหรือแม้แต่นะคะเรื่องสดๆร้อนๆที่เกิดขึ้นนะคะในการ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตนะคะแล้วก็พัวพันไปถึงเรื่องการทุจริตที่จังหวัดนครปฐมลักษณะของเคสเหล่านี้นะคะมีผลกับการประเมินคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตอย่างมีนัยยะสำคัญนะคะ ประเด็นที่2นะคะก็คือกระบวนการยุติธรรมที่มี2มาตรฐานนะคะก็ถ้าจะให้พูดกันชัดๆง่ายๆก็คือผู้มีอำนาจมีตำแหน่งนะคะหรือมีทรัพย์สินมากคือรวยนะคะก็จะหลุดรอดจากกระบวนการยุติธรรมคือไม่ติดคุกนะคะ หรือว่าการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมนะมีกฎหมายแต่การบังคับใช้ไม่มีประสิทธิภาพก็จะเป็นผลนะคะอีกเช่นกันนะคะกับเรื่องของการรับรู้การทุจริตการประเมินดัชนีการรับรู้การทุจริตนะคะประเด็นที่3นะคะเรื่องของการ ที่มีผู้มีอำนาจโดยเฉพาะผู้มีอำนาจรัฐนะคะเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนใหญ่นะคะซึ่ง สร้างความเหลื่อมล้ำให้เกิดขึ้นในสังคมหรือ กลไกนะคะที่ได้มาซึ่งอำนาจนะคะ ของผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศนะคะมี แนวทางหรือว่ามีวิธีการคิดที่จะเข้ามาเพื่อ ทุจริตเชิงนโยบายนะคะอันนี้เป็น3ประเด็นนะคะที่มีผลกระทบกับการสร้างการรับรู้ของแหล่งประเมิน CPI ที่สำคัญก็อยากจะขออนุญาต กราบเรียนท่านประธานนะคะฝากไปถึง คณะรัฐบาลนะคะที่จะต้องผลักดันนะคะนอกเหนือจาก5ด้าน15มาตรการที่จะต้องดำเนินการเพื่อปรับนะคะในโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของการที่จะทำให้การทุจริตคอร์รัปชันลดน้อยลงนะคะ